นี้ของเข้านะคะ เข้าเพียบเลยค่ะ นี่ ตรงนี้4ลังนะ แล้วมีตรงนี้อีก นี่ แล้วมีผ้าไหม เนี่ยค่ะ จากอะไรนะคะ บุญมาก บุญมากไทยซิลส์เนี่ยค่ะ บุญมากผ้าไหมนะ เป็นแพรวาค่ะ นี่ เป็นแพรวา แล้วก็ตามนี้ นี่ อันนี้ชุดใยกัญชง ผ้าม้ง นะคะ ผ้าใยกัญชง ใยกัญชงทอมือแท้นะ งานสวยๆเลยตัวนี้ นะคะ ใยกัญชง แล้วก็เซตนี้ นะ ให้ดู อันนี้ของคุณแม่เจ้าของโรงงานนะคะ เจ้าของโรงงานแห่งหนึ่งนะ อันนี้เป็นขอนแก่นนะ เป็นขอนแก่นงามงามนี่ หนูไม่ได้แกะนะ ขอนแก่นนะคะ นี่ อันนี้หนองบัวลำพูนะ หนองบัวลำพู ได้ขอนแก่น 1-2 อันนี้หนองบัวลำพู หนองบัวลำพู หนองบัวลำพู อันนี้ชาวเขานะ นี่ชาวเขา อันนี้ไทยลื้อ อันนี้ไทยลื้อ หนองบัวลำพูนะคะ นี่ของคุณแม่เขา อ่ะ แล้วก็เนี่ย อ่ะ พี่บี ตรงนี้อีก 4ลังนะคะ ของคุณแม่ทั้งหมดเลย เป็นอะไรบ้างลูก พวกลูกไม้เหรอลูก
อือฮึ
ไม่ใช่ผ้าไหมเนาะ เป็นพวกงานลูกไม้ซะส่วนใหญ่เนาะลูกเนาะ อ่ะ เรารีวิวกันอย่างนี้ดีกว่า เรารีวิวกันอย่างนี้เนาะ ยังไงล่ะ อ่ะ อันนี้ลังที่ 1เนาะ
ดู งานก่อนก็ได้
อันนี้ลังที่1ก็จะเป็น งานลูกไม้ พี่ปีแกะงานลูกไม้ให้แม่ดูหน่อยสิ อันนี้งานถักนะคะ งานถักงานมัดย้อมต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นงานผ้าปักอินเดีย นะคะ อันนี้งานอะไรเอ่ย อันนี้เป็นชุดอะไรลูก
เสื้อน่าจะเป็นเสื้อ
อ๋อ เป็น
มันเสื้อคลุมอ่ะ
อ๋อ เป็นเหมือนแบบ
เออเสื้อ
ลักษณะคล้ายๆเสื้อกล้าม เสื้อปักกระแล่ง
ใช่ใช่
เสื้อแบบคอกระเช้าอะไรเงี้ยเหรอ แต่เป็นลูกไม้น่ารักกันนะคะ สวย เนี่ยค่ะ เป็นลูกไม้น่ารักดี เนี่ย ลูกไม้หมดเลยนะคะ อ่ะลูกอ่ะ นี่ อันนี้งานอินเดียนะ งานปักอินเดีย งานของคุณแม่เขาก็จะเป็นงานประมาณนี้ นะคะ ลูกไม้สีนี้สวยนะ สีครีม เนี่ยค่ะ อันนี้ผ้าอะไรเอ่ย ไม่ทราบ ชุดจีนเหรอลูก
ขนมจีน
อ่ะ โอเค ลังนี้ลังที่1เนาะลูกเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราไปทีละลังดีกว่า แล้วเดี๋ยว เนี่ยค่ะ ไปทีละลังทีละลังลูก อ่ะ ลังที่1เดี๋ยวเคลื่อนเลย โอเค มี4ลังของคุณแม่ 4ลัง แล้วก็อีก1ถุง นะคะ ที่ตะกี้ที่ว่าเป็นมีไทยลื้อ มีหนองบัวลำพู แล้วก็มีขอนแก่น นะคะ ของคุณแม่เขาทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ ไปกทมมานะเนี่ย ถึงได้มา สวย เพราะว่าคุณแม่เขาทำผ้าเป็นระเบียบเป็นวินัยลูก ผ้าเขาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ดู เห็นไหม อันนี้เป็นผ้าพิมพ์นะ นี่เป็นงานแบบอินเดียค่ะ นี่คือไหมอินเดียนะ พิมพ์ลาย เป็นไหมอินเดียทำลายงามๆ อันนี้เป็นชุดเหรอลูกหรืออะไรอะกางให้แม่ดูหน่อยตัวนี้ เป็นชุดหรือว่าเป็นอะไร บางทีมันชุดเออมันเซ็ตใหญ่ อ๋อ เป็นเดรส ผ้าหนองบัวลำพูนะคะผ้าเป็นพวกผ้าทอผ้าขิดเนาะลูกเนาะ โอ้ อันนี้ก็น่ารักนี่ผ้าอินเดีย ผ้าปักอินเดีย ต่างๆ นี่ก็ผ้าอินเดีย
อืม เสื้อถัก
งานถักงานถักงานปักงานอะไรต่างๆเนาะ เอาลูกอ่ะ
มันเป็นชุด
ไหนแม่จับหน่อยอ๋อกระโปรงกระโปรงเหรอหรือว่าเป็นชุด
ก็จะเป็นชุด
พี่บีถ้าเป็นชุดพี่บีแยกพวกใยกัญชงเอาไว้ให้แม่ตรงนู้นได้ไหมไหนพี่บีลองกางสิลูกเพราะว่าอันนั้นก็มันก็ ไม่ชุดกระโปรงไหมอ๋อเป็นชุดโอเคอ่ะพี่บีแยกไปไว้ให้แม่ตรงนู้น โอเค อันนี้เป็นอะไร เป็นเสื้อ ปาติโท อันนี้อะไรอ่ะลองกางให้แม่ดูหน่อยสวยไหม ใยกัญชงเนาะลูกเนาะน่าจะใยกัญชงไหม โอเคงานแบบชนเผ่าอะค่ะ สวยนะฮะเนี่ยค่ะอ่ะโอเคลูกไป วางไว้เลย เป็นพวกผ้า ไอ้นี่ซะส่วนใหญ่
เห็น
งาน
กางเกง
กางเกงยีนเหรอ เกงยีน อ่ะอันนี้ดูกางให้แม่ดูหน่อยสวยไหม อ๋อเป็นกระโปรงเหรอลูก สวยดีเนาะลูกเนาะ อ่ะลูกอ่ะเดี๋ยวพี่บีไปวางไว้ตรงนั้นเลย ป้าจะพอเหรอลูกนี่วิดีโอ
สองรอบ
ต้องสองไหม EP 1 EP 2เนาะลูกเนาะ อ่ะโอเคเดี๋ยว EP นี้หนูขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะฮะเพราะว่า มัน5 นาทีกว่าแล้วค่ะมันจะโหลดวิดีโอได้ช้าคราวนี้เหลืออีก2ลัง2ลังต่อเป็น EP 2นะคะเดี๋ยวจะขึ้นว่าเป็น ของคุณแม่ เจ้าของโรงงาน นะคะ EP ที่2 2ลังนะคะ